สวัสดีค่ะพบกับช่องแอ๋ว ชาแนลนะคะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาชม สรุปผลแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบ เดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะก่อนที่เบิ่งกะมาเบิ่งผลที่ออกเลยเนาะจ้ะผลที่ออกกะเลขหกตัวเนาะจ้ะสองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสองเนาะจ้ะสองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสองเนาะจ้ะเบิ่งพี่น้องเลขตัวเดียวกันหมดเลยเนาะจ้ะเนาะ สี่ตัวก็จะเป็นหนึ่งสองหนึ่งสองเนาะจ้ะหนึ่งสองหนึ่งสองเนาะจ้ะเลขสี่ตัวเนาะส่วน บนกับล่างเนาะจ้ะสามตัวบนสองหนึ่งสองเนาะจ้ะล่างหนึ่งสองแล้วก็สองหนึ่งเนาะจ้ะ เบิ่งผลกันเลยเนาะจ้ะเนาะสูตรที่ให้ไปก็จะให้เป็นเด่นรูดวิ่งเนาะจ้ะสองตัวบนล่างเนาะเด่นรูดวิ่งให้ไปสี่ตัวเนาะจ้ะ ให้ไปเด่นเจ็ดเนาะจ้ะ ห้าแปดหนึ่งเนาะ เจ็ดห้าแปดหนึ่งแต่ว่าตัวเด่นให้เจ็ดบ่เข้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ารูด แล้วก็ห้าแปดหนึ่งเนาะจ้ะมาเข้าตัวล่องเนาะจ้ะ ตัววิ่งรองนี่เนาะจ้ะเนาะเข้าหนึ่ง ตัวเด่นรูดวิ่งที่ให้นี่เข้ามาทุกงวดเลยเนาะจ้ะเข้าทุกงวดเลยนะคะบ่เข้าตัวเด่นกับเข้าตัวรองเนาะจ้ะเข้าทุกงวดเลยเนาะจะเข้าเป็นหนึ่งเนาะจ้ะหนึ่ง เข้าหนึ่งเนาะจ้ะ ส่วนสองตัวบนล่างเนาะจ้ะสองตัวบนล่าง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าเจ็ดแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หลุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้าหลุดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะก็มีเข่ามีหลุดเป็นแนวทางเนาะจะเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ให้เจาะบ่เข่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแอดเจาะบ่เข่าเจาะได้หนึ่งหนึ่งเนาะจ้ะหนึ่งหนึ่งขามมาเป็นหนึ่งสี่เนาะจ้ะ บ่บ่เข่าเนาะจ้ะเจาะบ่เข่า ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ก็มาเข่าตรงเลขตารางเนาะจ้ะเลขตารางเข่าหนึ่ง สองเนาะจ้ะแต่ว่า แอดเจาะบ่ได้เนาะจ้ะมาเจาะเอาแต่หนึ่งหนึ่งเนาะหนึ่งสองบ่เอาเนาะจ้ะเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะสูตรสองสูตรเม็ดเดียวสูตรเม็ดเดียวกะ บ่เข่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าหลุดเลยเนาะจ้ะ หลุด ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ้า มันเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สรุปแล้วก็เขาเด่นรูดวิ่งนี่แหล้วเนาะจะเข้าตัววิ่งเนาะตัววิ่งนี่สิเข้าทุกงวดเลยเนาะที่ให้มาเนาะค่ะเข้าทุกงวดเลย งวดวันที่ งวดวันที่เจ็ดกับเขาสองตัวเลยเนาะจ้ะห้ากับเก้าเนาะงวดวันที่เจ็ดเข้าตัววิ่งเนาะจ้ะ ตัววิ่ง งวดวันที่สามงวดวันที่สามกับเขา สองตัวเนาะ แปดเนาะจ้ะ โอ้เข่าสี่เนาะจ้ะเข่าสี่งวดที่สามกับวันที่สามเนาะจ้ะงวดวันที่สามกับเข่าสี่เนาะจ้ะเข่าทุกงวดเนาะจ้ะ ที่ให้ไปเข่าทุกงวดเนาะจ้ะเลขวิ่งรูดวิ่งนี่แหละเนาะจ้ะเด่นรูดวิ่งเนาะกะคลิปนี้ก็มาสรุปผลให้พี่น้องได้รับชมเนาะจ้ะเนาะแนวทางก็ไว้คลิปหน้าเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเนาะค่ะมีเขามีรุดบ้างก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องคะไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ